ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮามาฮั้วมาสวนมาท่งมาท่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเนาะ มื้อนี้มีน้องหมามานำสองโตครับ น้องหมาโคลากับน้องหมาดุกดิก ไปไสก็ไปนำนะครับ มื้อนี้น้องหมาดุกดิกก็มานำจั่งซี้แหละครับ ไปฮั้วไปสวนก็มานำ อ้าว วนกันอยู่แถวนี้แหละครับ วิถีชีวิตพอเพียง มาฮั้วมาสวนก็มานำ จั่งว่ามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนจั่งซี้แหละครับพี่น้อง แต่ก่อนหม่องนี้เป็นป่ากล้วยครับพี่น้อง ที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ บัดนี้รื้อป่ากล้วยออกก็หว่านข้าวแล้วครับ หม่องนี้เฮ็ดนาหว่านไว้ครับ เพราะว่ามันสูง แล้วก็แต่ว่าก็เป็นหม่องรองรับน้ำครับ คันน้ำมาคักๆ มันสิลงหม่องนี้ก่อนครับพี่น้องเนี่ย ก็เลยหว่านข้าวไว้เนาะ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ อยู่ข้างๆ ศาลาน้อย ของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เพิ่งเข้าไปเอาอาหารให้ปลา เอาอาหารให้ไก่แล้วครับ ก็เลยย่างออกมาข้างนอก มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างนอกงาน อันนี้มีผู้มาซอยย่างเบิ่งบรรยากาศนำครับ น้องหมาโคลากับน้องหมาลูกดิก ปกติน้องหมาดุกดิกนี่บ่ค่อยออกมาครับ สิมีแต่โคลา แต่มื้อนี้น้องหมาดุกดิกเพิ่นออกมานำ มาเบิ่งบรรยากาศหน้าฮั้วหน้าสวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับพี่น้อง เลี้ยวเข้าไปทางในพุ้นก็เป็นป่าเป็นดงแล้วครับ เฮือนน้อยก็แทบสิเหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้องเนี่ย เป็นป่า ป่ายางแหน่ ป่าบักนาวแหน่ สารพัดล่ะครับ ที่ปลูกไว้ มัลเบอร์รี่ก็อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ถัดไปทางพุ้นก็สิเป็นต้นยาง ที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนั่นแหละครับ เป็นสวนยางที่วิถีชีวิตพอเพียงปลูกไว้ เป็นฮ่มเป็นเงาแล้วครับพี่น้อง ถัดมาทางพี้อีกจักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นป่าบักนาวเนาะ ปลูกไว้ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ ฮกไปด้วยแนวอยู่แนวกินแนวที่มีประโยชน์แล้วครับพี่น้องนะ เป็นป่าบักนาว เป็นป่ายาง ข้างๆ ศาลาน้อยเฮานี่แหละครับ พาพี่พาน้องเฮามาเลาะฮั้วเลาะสวนยามมื้อแลงครับ สวนน้อยๆ ของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ปลูกหลายๆ อย่างไว้ในสวนเนาะพี่น้อง เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนำครับ โอ้ น้องหมาโคลา โอ้ ย้อนแสงในจักหน่อยครับ ย่างนำก้น เลี้ยวเข้าไปทางในพุ้นก็สระปลาแล้วครับพี่น้อง น้ำก็เพิ่มขึ้นอีกอยู่เติบหนึ่ง ถือว่าปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นอีก ก็บ่เพิ่มหลายครับ แต่ว่าปลาที่เลี้ยงไว้ก็รอดตายแล้วล่ะครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวบางน้ำก็เพิ่มขึ้นอีกนิดๆ นึงครับ อีกจักหน่อยฝนฟ้ามาก็คือที่เพิ่มปริมาณขึ้นอีก ปลาที่ปล่อยไว้ที่ว่าได้จับแล้วครับพี่น้อง ปีนี้ ปล่อยไว้อีกจักหน่อยเนาะ ลูกหลานเขามีโอกาส ลูกหลานเขามาพุ้นล่ะ เลี้ยวไปก็บ่เห็นศาลาน้อยแล้วครับพี่น้อง ฮกไปด้วยต้นหมากต้นไม้ที่ปลูกไว้อยู่ไว้กินแล้วครับ หลายอย่างที่ปลูกไว้เนาะพี่น้องนะ ในสวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ข้างไว้ทั้งพี้ครับพี่น้อง ก็เป็นป่าบักนาวคือกันครับ พี้ก็ได้ ปู๊นพี่น้องเขาเหลียวไปฝั่งทางปู๊นครับ ทางปู๊นข้างๆ โอ่งแดง อ่างแดงใหญ่ปู๊นก็เป็นต้นบักนาวคือกัน ปลูกไว้อยู่ข้างสระเฮาเลยล่ะครับ ทางปู๊นประมาณ 10 กว่าต้นครับ กำลังออกหน่วยเติบหนึ่งแล้วครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตพอเพียง สวนน้อยๆ ปลูกไว้หลายๆ อย่างที่ได้เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะพี่น้องเนี่ย พาน้องหมาโคล่า พาน้องหมาดุกดิก มาฮั้วมาสวน มื้อนี้แล่นนำก้นครับ น้องหมาดุกดิก มาฮั้วมาสวนนำวิถีชีวิตพอเพียงครับ บรรยากาศยามมื้อแลง แดดร่มลมตกครับ อุ่นใจจักหน่อยพี่น้อง ฝนตกลงมาก็ต้นหมากต้นไม้ก็เขียวงาม น้ำในสระก็กำลังเพิ่มขึ้นครับ ถือว่าพ้นวิกฤตแล้วครับพี่น้องปีนี้ อ่ะ วิถีชีวิตพอเพียง เห็นความสวยความงามก็มาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามนำด้วยครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำครับ ที่ได้บ่พลาดคลิปที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ